ค่ะ ในช่วงนี้หลายๆคนก็คงสอบนะคะ แล้วก็ใช้สมองกันไปเยอะแล้วนะคะ ในคลิปนี้ครูก็จะมี สิบ วิธีนะคะ ช่วยเพิ่มพลังสมองนะคะ มาฝากกันนะคะ มีอะไรบ้างเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือนอนหลับให้เต็มอิ่มค่ะ เป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการทำงานของสมอง การนอนหลับนะคะ ก็จะช่วยพัฒนาการเรียนรู้และก็การจดจำนะคะ เมื่อเรานอนหลับสนิทอย่างเพียงพอ สมองก็จะยิ่งพัฒนาและก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือเราก็จะต้องมีการออกกำลังกายนะคะ ขยับแข้งขยับขา การออกกำลังกายก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนของเราดีขึ้นนะคะ นอกจากนั้นการออกกำลังกายก็จะช่วยกระตุ้นแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับปลายประสาทสัมผัสนะคะ ยิ่งช่วยทำให้นะคะ เราเกิดความสุข แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายไม่มีการเสื่อมถอยนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ การที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆ มันก็จะทำให้เราเกิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ สมองก็จะเกิดการรับรู้ข้อมูลใหม่ๆ ก็จะมีการพัฒนาเสมอๆนะคะ สมองก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ก็คือข้อที่สี่นะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะกินอาหารที่เราชอบอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อาหารก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ ในการพัฒนาสมองนะคะ ดังนั้นอาหารเช้านะคะ นักเรียนอย่าได้งดโดยเด็ดขาดนะคะ บางคนไม่กินอาหารเช้านะคะ เพราะว่าอาจจะตื่นไม่ทันนะคะ อาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูงนะคะ ก็จะทำให้เราเฉยชานะคะ ทำให้เรารู้สึกหดหู่นะคะ มันไม่กระตุ้นนะคะ ดังนั้นเราควรจะกินอาหารที่เพื่อสุขภาพนะคะ มีสารอาหารครบนะคะ มันจะช่วยให้เรานะคะ มีสมาธินะคะ แล้วก็ไม่ช่วยในการทำลายสมองด้วยนะคะ อย่างที่ห้านะคะ ก็คือให้เราออกไปพบปะนะคะ กับผู้อื่นนะคะ ไปเข้าสังคมนะคะ ซึ่งการพบปะสังสรรค์ก็จะช่วยให้กระตุ้นนะคะ ให้พลังการคิดนะคะ เวลาเราเจอกับคนนะคะ ก็จะทำให้เราคิดนะคะ แล้วก็มีการตอบโต้นะคะ หรือโต้ตอบนะคะ เวลาที่เราคุยนะคะ นอกจากนั้นก็จะช่วยในการพัฒนาปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่หดหู่ค่ะ ไม่อยู่คนเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่หกนะคะ ก็คือบางครั้งนะคะ เราก็ต้องอยู่กับความคิดของตัวเองบ้างนะคะ การที่เราอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราทบทวนความคิดนะคะทำให้เราผ่อนคลายนะคะ กระตุ้นการทำงานของสมองส่วนหน้านะคะ พัฒนาความสามารถในการควบคุมความคิด แล้วก็การประเมิน แล้วก็การตัดสินใจของเราได้นะคะ อย่างที่เจ็ดนะคะ ก็คือการเล่นเครื่องดนตรีนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็เวลาเครียดมานะคะ เราก็จะฟังเพลงนะคะ แต่ว่าฟังนี่ก็มันไม่เหมือนกับเราเล่นดนตรีนะคะ การเล่นดนตรีจะช่วยให้เราพัฒนาทักษะด้านมิติสัมพันธ์นะคะ ก็คือเราใช้มือใช้เท้านะคะ ขยับนะคะ เป็นเรื่องดนตรีที่ชอบนะคะ หรือไม่ก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะคะ อย่างที่แปดนะคะ ก็คือเราก็จะต้องมีอารมณ์ขันนะคะ มีเสียงหัวเราะนะคะ ก็จะทำให้เราไม่เครียดนะคะ เสียงหัวเราะนะคะ หรือว่าการที่เรามีอารมณ์ขันบ้างนะคะ ก็จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เรามีความจำที่ดีนะคะ ดังนั้นนักเรียนวันนี้หัวเราะแล้วหรือยังนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเก้านะคะ ก็คือการเพิ่มพฤติกรรมทางบวกนะคะ นิสัยบางอย่างของเราอาจจะ ดูแล้วนะคะ เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้เรา ถูกนะคะ คนอื่นไม่ชอบนะคะ ดังนั้นนิสัยดีๆ ก็จะทำให้เราไม่เครียดนะคะ มีผลดีต่อจิตใจ แล้วก็ช่วยลดพฤติกรรมที่แย่ๆของเราลงไปได้นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ทั้งเก้าข้อนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่สิบนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ๆนะคะ ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาชีวิตนะคะ อาจจะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ที่กระตุ้นทำให้เราต้องใช้สมองนะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หรือพลังในการแก้ปัญหาใหม่ๆ ก็จะทำให้เราตั้งสมมติฐานขึ้นมานะคะ เมื่อเราเผชิญหน้ากับปัญหา เราก็จะเอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง ดังนั้นนะคะ การเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ก็จะทำให้เรากระตุ้นนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ดังนั้นอย่าไปกลัวกับ ปัญหานะคะ เราก็ควรจะแก้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ไม่ใช่แค่ปัญหาชีวิตนะคะ ปัญหาที่เป็นโจทย์ปัญหานะคะ ในรายวิชาต่างๆด้วยนะจากช่อง YouTube นะคะ KruPennipa แล้วก็ Facebook นะคะ ฟิสิกส์ครูเพนนะคะ สวัสดี